จับสัญญาณกองทัพขยับมีนัยค่ะ เขมรจ้องเปิดฉากบุกปราสาทโดนตวนค่ะ แม้ว่าวันนี้นะคะวันที่ 2 สิงหาคมปี 2568 จะเป็นวันที่ 5 ที่เข้าสู่สัญญาการหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่หากนับวันที่กัมพูชาหยุดละเมิดการหยุดยิงจริงๆคุณผู้ชมก็คือวันจะเข้าสู่วันที่ 3 นะคะ ก็คือหายไปไหนไม่รู้ 2 วันค่ะ สถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยยังคงไม่ปกติชัดเจนเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าผู้บริหารประเทศคนไหนบอกทุกอย่างปกติก็หมดคำจะพูดแล้วล่ะค่ะ โดยกองทัพเขมรนะคะยังคงมีการเติมกำลังทหารเข้าพื้นที่ตลอดแนวปะทะค่ะ อีกทั้งยังมีการขนอาวุธหนักเข้าสู่พื้นที่ระยะยิง แถมบนปราสาทตาควายตามที่แหล่งข่าวได้เปิดเผย ก็ยังได้ส่งกำลังเข้าเติมจนเต็มหน้าพร้อมกับประจำการปืนกลหนักในตัวปราสาท จนตอนนี้ค่ะตัวปราสาทกลายเป็นฐานทหารไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาดูอีกความเคลื่อนไหวนะคะ ทางฝั่งไทยบ้าง ก็มีรายงานจากฝั่งกองทัพภาคที่2ค่ะ ว่าแม่ทัพภาคที่2เนี่ยตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญทหารชายแดน ขอบคุณที่ปกป้องอธิปไตยเข้มแข็ง ลั่นเราทำถูกต้องแล้ว ย้ำกับผู้บังคับบัญชายืนเคียงข้าง ขออย่าประมาทอะไรเกิดได้ตลอดเวลาค่ะ โดยพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2นะคะ ได้ลงพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำฐานปฏิบัติการต่างๆ พร้อมกับมอบสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งและให้โอวาทแก่กำลังพลโดยแม่ทัพภาคที่2ได้กล่าวขอบคุณในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยอย่างเข้มแข็งของทหารทุกนาย ยืนยันนะว่าพวกเราทำถูกต้องแล้ว พร้อมทั้งขอให้ทหารทุกนายเนี่ยตระหนักเสมอว่าระดับผู้บัญชาการทุกระดับเคียงข้างอยู่เสมอ ขออย่าได้ประมาท พร้อมจะเกิดอะไรได้ทุกเวลาพร้อมกับเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงและขอให้ติดตามข่าวสารด้วย โดยแม่ทัพภาคที่2ได้พักค้างคืนอยู่กับทหารตามแนวชายแดนตลอดทั้งคืน แต่ที่น่าสนใจไปกว่าการที่แม่ทัพค้างคืนกับเหล่าทหารกล้าชายแดนและก็ประชาชนนะ ต่างพากันตั้งคำถามมาก เห็นที่จะเป็นภาพที่ท่านแม่ทัพเนี่ยลงพื้นที่สั่งการบริเวณปราสาทโดนตรวนจังหวัดศรีสะเกษ หลายคนสงสัยค่ะว่าไปลงพื้นที่ตรงนี้ทำไม นี่คือปราสาทอะไร เพราะว่าเอาจริงๆแล้วนะคะก่อนที่จะมีการปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชา ปราสาทนี้ถูกล็อกเป็นเป้าหมายแรกด้วยซ้ำในการบุกยึดของเขมร แต่ทหารไทยก็สามารถปกป้องเอาไว้ได้ แม้ว่าจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงสมรภูมิรบนี้ แต่บอกเลยค่ะว่ารอบปะทะรอบ2นี้เขมรล็อกเป้าที่นี่แน่นอน แล้วกองทัพก็ทราบเรื่องนี้ดี เพราะว่าการมาที่ปราสาทโดนตรวนของแม่ทัพภาคที่2มีนัยสำคัญแน่นอนค่ะ